โอเคครับผมทุกคนโอ้โหทำงานอะไรกันข้างบ้านนี้เสียงอย่างดังเลยว่ะท่านผู้ชม คือนี่นะผมไม่อยู่ตรงนี้นะคือคลิปมันเสียนะคลิปแรกนะคือ มันเสียนั่นแหละฮะผมเลยต้องมา นั่งทำใหม่นะฮะ ผมจะสร้างฟาร์ม spawn monster ต่อเลยนะครับผมคือผมสูงขึ้นไปสิบแปดบล็อกเนาะ เท่ากับว่า monster ก็ตกลงมาตายอยู่ตรงนี้นะผม เป็นไงแจ่มไหมล่ะ ผมคิดว่าหินน่าจะพออยู่นะผมต่อขึ้นไปเรื่อยๆครับผม แบบนี้นะฮะแล้วก็กดย่อครับผม กดนะฮะเออ เออต้องปีนขึ้นไปด้วยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป อือหือโอ้โหเสียง โอเคโอเคโอเคผมได้น้ำแล้ว คือเสียงมันดังจริงท่านผู้ชมดู ไม่ใช่เสียงน้ำมาเสียงโอ้โหเต็มแก้วหูเลยท่านผู้ชม เสียงคนทำงานนั่นแหละฮะโอเค แล้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็ต้องปิดตรงนี้มันใหญ่ไม่พอ โอเคต้องเป็นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม เราก็ต้องต่อขึ้นไปครับต่อขึ้นไปนะต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม มันอาจจะไม่ได้สวยมากครับผม โอ้เกือบตายเกือบตก โอเคอันนี้มันต่ำกว่าเดิมหนึ่งบอกนะ ก็จะขุดไปนะแล้วก็อันข้างล่างนะก็ตกขึ้นมาเลยนะผม นี่ฮะอันนี้นะ โอ้โหเสียงก็ดังอีกโอ้ดี เขาหยุดทำไม่นี่ไปแล้วนะผม โอ้เกือบตาย ดีนะมีน้ำ โอเคผมต้องขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะผมวางไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับหลังจากเสร็จแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวเราก็ต้องลงไปข้างล่าง เพื่อไปทำอะไรอีกหลายอย่างเลยนะ โอเคฮะ โอ้โหบ้านผมก็ดูหนัง มันแบบสุดยอดอะ สุดยอดอะท่านผู้ชมรู้จักคำว่าสุดยอดไหม อึ๊บ อืม โอ้โหหินกระจายฮะนี่นี่นี่ต้องรอน้ำไหลลงมาอีก มันเป็นเหตุผลแบบนะฮะ และหิมะก็ตก นี่มันกลางคืนยังอะ ผมต้องลองเอานี่ออกมาดูนะเผื่อมันนอนได้นอนตอนกลางวันไม่ได้ซะด้วย มันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะผม เอ้ยลืมเตียงลืมเตียง ผมต้องย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนก่อนนะฮะ อาจจะปะเอ้ยเอ้ย อึ๊บขึ้นไปดิ ผมต้องย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆเลยนะฮะ ยึบขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกว่าสุดนะก็วางเตียงไว้ตรงนี้เลยนะผมเวลาเกิดใหม่ก็จะได้มาเกิดตรงนี้เนาะ ต้องกินก่อนฮะไม่งั้นกินไม่กินมันไม่ได้เนาะ part นี้อาจจะมาสร้างฟาร์ม part เลยนะ มีหินเหลืออยู่เยอะอยู่นะพอที่จะไอ้นี่ได้นะฮะ แล้วหิมะมันมามาตกเลย ต้องรีบขึ้นฮะ กูตาย แล้วกูก็ตาย ตาย อี พี ที่ห้า เออแล้วกูต้องมาตัดคลิปตัดคลิป อืมกูต้องมากดผจญภัยต่อแล้วกูต้องมาตัดคลิปครับ
หน้าร้อนนี้ เมื่อความมืดเข้าปกคลุม พวกเขาจะปรากฏตัวขึ้น โอวัลตินลายพิเศษ ดี ซี Justice League จิบิพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ เฮ้ย ทุกตู้แชร์ ซื้อด่วนมีจำนวนจำกัด
โอเคครับก็กลับมาแล้วนะเมื่อกี้ก็ไปอะไรนะ ตัดคลิปเหมือนเดิมนะผมมันต้องตัดคลิป ใครตัวนี้ลงไม่ได้ ผมต้องตัดคลิปนะผม นี่นี่นี่แล้วก็ตัดตัดตัด แล้วต่อเกินอีก โอ้สุดยอดต่อเกิน อืม กินกินอย่างนะหัวอาหารก็ อู้ไม่ตายครั้งนี้ไม่เจ็บ นี่บอกเลยว่าใครมันจะมาสู้พลัง อัตราให้นอนได้แล้ว น้องกันไปเข้าไปนอนแล้วฮะ จึ๊บ จึ๊บ นอนอย่างเท่ อุ้ยอุ้ยเกิดมา ถ้าผมโดนปลานี่ผมตายเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่ทันว่ะ โอ้โหแล้วเขาก็เริ่มสร้างอีกแล้วฮะ โอ้โหขึ้นมาได้แล้วท่านผู้ชม แล้วผมก็ต้องมานั่งต่อบล็อกนะฮะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมก็สร้างไปเรื่อยๆนะคลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับผมเพราะว่าสร้างทั้งคลิปเลยนะฮะ โอเคอยู่บ้านตรงนู้นบ้านอยู่ไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อบ้านอยู่นู่นบ้านอยู่นู่น เกือบหลงทิศบ้านแล้วโอ้โหแล้วเสียงคน แล้วเสียงคนแบบตึมอ่ะ ผมต้องต่อไปสักยี่สิบกว่าบล็อกเลยนะ จากตรงนี้นะพอหนึ่งสองนะครับผม ต่อไปยี่สิบกว่าบล็อกเนี่ย ผมต่อรอบๆกันผมตกก่อนนะ ดูใช้หินเยอะมาก แร่ทองแค่นี้ไม่น่าพอหรอกฮะ อี พี นี้อาจจะไม่ได้เสร็จเลยนะผมผมก็จะมาสร้างต่อไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคมา สร้างตรงนี้เลยฮะหนึ่งสอง สองสามสี่ ห้าอ้าย โอ้กูจะตาย อือเกือบตาย กูจะกูจะพี่อะเกือบตาย หมูพ่อค้าขายอะไร ไปดูก่อนพ่อค้าขายอะไร ไฟสมุดไล่มนต์อุ้ยของดี แต่ไม่เอาแล้วโอ้โห โอ้ยยังจอย เนี่ยต้อง ผมก็ขึ้นไม่ได้นะนะ แต่นั้นก็ได้ท็อตมาเลยฮะ โอ้โห การที่ผมจะต้องตอบ เอ้ยของยังอยู่ ของเขายังอยู่ครับท่านผู้ชม คิดว่าผมผมจำแบบโง่อะ เอ้าบันไดสร้างไม่ได้ ได้บันไดพอสิบแปดบล็อกไหมโอ้โหได้มาเก้าอัน เผาผลาญพลังงานขวานกุ้ย แบบไข่ตูมตาม โอ้ไข่ตูมตามลงมาเลย ลงมาเลยสิแมงมุม ไม่กลัวอยู่แล้วอ๋อแมงมุมหมอ โอเคอย่างน้อยก็ฆ่าได้ทันก่อนอะ ไม่ได้กินข้าวหรอก กระจอกนะพวกนี้นี่ ก็แค่ตัวกระจอกกระจอกอะครับท่านผู้ชม บันไดขาดอะไรอะท่านผู้ชม อ๋อ โอเคตอนนี้ได้บันไดมาห้าแล้วท่านผู้ชมยี่สิบเอ็ดอันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำที่ปีนขึ้นเลยนะท่านผู้ชม เพราะยังไงเราต้อง เจาะตรงนี้อยู่ดีนะฮะ เว้นไว้บล็อกหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็เอาสแลบที่เราคราฟมา แปะ แปะแปะ ไม่อะแปะข้างล่างดีกว่าโอ้โหแล้วไอ้บันไดชุบทำไมเรา โอ้โหแล้วเสียงคน นี่ครับผม แบบนี้นี่แหละสุดยอดไปเลย นี่ฮะแล้วเราก็จะแบบปีนขึ้นบันไดมาเนาะ นะครับซึ่งตอนนี้สิบนาทีแล้วนะแต่ก็ยัง แบบ อือหือผมต้องไปสร้างนอกรอบนั้นเนี่ยเดี๋ยวบันไดขาดไหมไม่ได้ขาดนะ อึ๊บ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 โอ้ยตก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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคครับก็ โอเคแล้วกันแค่นี้ก่อนละกันครับคลิปนี้ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ โดนแบบ ดีมก่อนละกันโอ้เกือบตายก็สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมถ้าชอบมาม่าอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบถ้าชอบโอ้ย ชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบเกินไปชอบมากแบบมากที่สุดก็อย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ